และนี่นะคะก็คือเป็นผลลัพธ์นะคะของสิวบริเวณคางของไอนะคะ
ดำๆ
ความรู้สึกแรกที่ใช้นะคะทุกคนไอจะบอกว่ากลิ่นน่ะประทับใจมากๆแล้วก็ตัววิปโฟมของเขานะคะนุ่มมากๆดึงๆอย่างที่เขาบอกเลยนะคะทุกคนคือมันฟินมากเลยอะเวลาที่แบบเราถูวนบนหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้นะคะพอเราถูวนไปสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่ามีความขาว <laughs> มีความขาวกระจ่างใสขึ้นหรือเปล่านะคะทุกคนอันนี้คือแบบเป็นผลลัพธ์ที่มันค่อนข้างที่จะน่าตื่นเต้นนะเพราะเขาบอกว่าหน้าใสขึ้นทันทีที่ใช้เลยครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยล้างปุ๊บใสปั๊บประมาณนี้อ่ะ เนี่ยถ้าเกิดแบบไม่ใสขึ้นนี่คือ บ้งเลยนะก็คือไอล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไอจะถ่ายรูปเป็น before after นะคะตรงมุมเดิมนะคะแล้วมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะจะได้เห็นชัดๆว่า มันมีความขาวกระจ่างใสขึ้นไหมนะคะทุกคนแต่ความรู้สึกคือหน้าไม่เอียดไม่แสบเลยทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ามีผิวหน้าแห้งตึงหรือมีผิวหน้าที่แบบค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นะคือแบบตอบโจทย์แล้วหนึ่งนะคะทุกคนคือมันไม่เอียดเลยเนี่ยทุกคนดูดิแต่ตัวนี้คือล็อกความชุ่มชื้นไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคน
นี่ ความหนักใจของเราในวันนี้ก็คือ เราไม่รู้จะเลือกงานไหนดีค่ะ งานที่สมัครไว้ดันได้ทั้งสองงาน แล้วก็นัดเริ่มงานพร้อมกัน ฉันกลัวฉันกลัว ทิ้งขยะให้ลงถังกันนะคะ
อืมเธอก็วิ่งเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเก๊กฮวยไปกินไหม
คืออะไรอ่ะ
กูว่าฉี่แน่นอน เราเดินขึ้นมาละ โอ้
เนี่ยอยู่แค่ตรงนี้ตรงนี้คือสวยละตรงนี้คือสวยเลย อุ้ยแต่เราก็กลัว
คนเด้
กลัว เฮ้เอาวิดีโอเฉย
คือดำๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงนี้ก็พอ 1 2 3เนี่ยแหละค่ะทุกคนสาเหตุที่ทำให้หน้าไอคล้ำขึ้นก็เพราะว่ามาเล่นอย่างนี้แหละตากแดดเอ้ยขี่รถไปสมัครงานสัมภาษณ์งานเอ้ยมันก็เลย ทำให้หน้าคล้ำนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเราจะไปดูผลลัพธ์นะคะหลังจากที่ไอซ์นะคะได้ใช้สบู่ลบสิวหน้าใสนะคะเป็นระยะเวลา3 วันดูซิว่าหน้าไอซ์จะมีความขาวกระจ่างใสมากขึ้นเท่าไหนนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ คืออยากอะ มีแต่ของน่ากินเยอะแยะเลยราคาก็ไม่แพง ควรกินเส้นอะไรดีวะ นี่
คนอื่นเขามีเขี้ยวสองเขี้ยวกูอะ ไปทั้ง
กลิ่นมะขามกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่เลย
อันนี้คือน้ำยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะคะ ทุกคนคือมันเป็นแกงส้มที่แบบรสชาติจัดจ้านมากแบบน้ำลายไหล คือเส้นปลาผัดผงกะหรี่นะทุกคน อร่อย เข้มข้นมากเลยอ่ะ และนี่นะคะก็ครบวันที่ 3 แล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ไอนะคะ ได้ใช้สบู่ BK สูตรใหม่ค่ะ เป็นสูตรส้มยูสุผสมวิตามิน C และ E นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นไอจะบอกว่ามันยังไม่พอค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดอัดแน่นกว่าสูตรเก่านะคะ ก็คือจะมีตัวใบบัวบกนะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดการระคายเคืองนะคะ ลดการอักเสบอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องของความนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมของ zinc นะคะ แล้วก็ดอก clover flower นะคะ แล้วก็ lavender oil นะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการลดการอุดตันรูขุมขน กระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าผิวหน้าของเราเนี่ยสะอาดมากขึ้น แล้วก็สิวยุบเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าหลังจากที่ไอใช้นะคะมา 3 วันเนี่ยคือจะบอกว่าไอยังไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย จะใช้แค่คือเวลาไอจะรีวิวอะไรไอก็จะใช้ตัวที่รีวิวอย่างเดียวไปเลยอะไรเงี้ยเนาะจะได้รู้ว่าผลลัพธ์มันมาจากสบู่ตัวนี้จริงๆนะคะ ทุกคนก็คือไอจะใช้ทั้งเช้าและเย็นอะไรเงี้ยเนาะวันนี้นะก็คือกลับมาจากทำงานและตอนเช้าก่อนไปทำงานอะไรเงี้ยก็ล้างหน้าด้วยตัวนี้ เวลาอาบน้ำก่อนนอนเราก็ใช้สบู่ตัวนี้เหมือนกันนะคะ เวลาล้างหน้านะคะ และที่สำคัญไอก็ล้างไปยันตัวเลย
คือสบู่ตัวเนี้ยไอ้อะทดสอบโดยการแบบถูตัวด้วยนะไม่ได้แบบถูแค่หน้าอะไรเงี้ยคือคลิปที่แล้วอะคลิปก่อนนู้นนะที่เคยรีวิวสบู่สูตรเก่าใช่ไหมก็จะรีวิวแค่ว่าล้างหน้าแล้วก็ถูแขนอันนี้คือไอซ์ใช้จริงนะคะคือล้างทั้งหน้าแล้วก็ล้างทั้งตัวนะคะคือจะบอกว่าเวลาที่เราล้างเนี่ยผิวเรามันมีความขาวกระจ่างใสขึ้นคือเดิมอะตรงเนี้ยมันมีความตัดกับผิวแต่ไอก็ไม่ได้หวังผลในเรื่องของความขาวเนาะทุกคนคือแต่ไอหวังผลในเรื่องของแบบความแบบเราอาบน้ำแล้วเวลาเราถูสบู่อะไรเงี้ยมันจะเกิดความใสของผิวมากขึ้น มากกว่าสบู่ทั่วไปอะไรเงี้ยไม่เชื่อทุกคนลองสังเกตตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปซื้อตามเนาะก็นี่นะคะเรามาดูผลลัพธ์สิวกันบ้างและนี่นะคะก็คือเป็นผลลัพธ์นะคะของสิวบริเวณคางของไอนะคะที่ไอต้องการทดสอบเนาะอ่ะดูกันใกล้ๆนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไอจะเทียบให้ดูนะคะให้มันเห็นชัดเจนมากขึ้นเนาะ มีตรงนี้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 นะคะแล้วก็ตรงนี้เนาะก็คือจากที่ทุกคนเห็นนะคะก็คือแบบความบวมความอะไรเงี้ยแล้วก็หัวสิวต่างๆอะไรเงี้ยมันแบบมีความยุบลงไปเยอะเลยนะคะก็จะเหลือทิ้งแค่แบบรอยดำต่างๆไว้นะคะทุกคนนี่เลยอย่างที่ทุกคนเห็น แบบนี้เลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครถามว่าสบู่สูตรเนี้ยมันเหมาะกับใครมันเหมาะกับใครคือต้องบอกว่าสูตรเนี้ยมันเหมาะกับคนที่อยากมีสิวที่ยุบไวขึ้นอยากมีหน้าที่ขาวกระจ่างใสมากขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญ59 บาทเท่าเดิมนะคะแถมฟรีตาข่ายตีโฟมนะคะทุกคนสะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคน